รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตะลุยโลกอาชีพ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการตะลุยโลกอาชีพ พบกับครูรักอานนท์ตั้งกิติทรัพย์นะคะสำหรับในวันนี้ค่ะ ทุกท่านค่ะเรามาเรียนรู้กันในเรื่องของอาชีพที่ควรรู้ โลกใบนี้มีอาชีพเยอะไหมคะ เยอะมากไหมมาก ถามเองตอบเอง วันนี้อยากจะมาบอกแบบนี้นะคะ เรื่องแรกเลย ทราบเปล่าอาชีพคืออะไรสองแล้วอาชีพมันสำคัญยังไง แล้วอาชีพบนโลกเนี่ยเยอะไหมคะ เยอะจริงๆค่ะ แต่ว่ามันมีความหลากหลายในหลายมิติ วันนี้ครูรักอยากจะมาขยายความให้ทุกท่านทราบไปพร้อมกันนะคะ ว่าอาชีพเนี่ยค่ะเขาบอกว่าเป็นการกระทำนะ เพื่อมุ่งเน้นการผลิตการบริการให้ได้รายได้ และที่สำคัญที่สุดต้องสุดอะไรคะโลก สุดสุดสุดจริต ทำไมต้องสุจริตเอาถ้าคดโกงใครไปเอาเงินมาชาวบ้านเขามาถามเลยคนอื่นโอไหมมิโอ ดังนั้นอาชีพที่เลิศต้องสุจริตด้วยปิง อ่ะจะไปประกอบอาชีพได้ต้องมีอะไรลูก ความรู้ทักษะสำคัญที่สุดเลยนะ ทัศนคติที่ดี อันนี้คือตัวอย่างของอาชีพต่างๆที่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ความสำคัญของอาชีพเนี่ยส่งผลต่ออะไรบ้างหนึ่งเลยส่งผลต่อตัวเองก่อนทำให้ตัวเองมีรายได้สองส่งผลต่อคนในสังคมชุมชนแล้วก็ประเทศชาติ หากเราประกอบอาชีพที่เราเลิศแล้วสุดท้ายหนูหนูก็จะไม่เป็นภาระต่อสังคม เขาบอกว่าความสำคัญของการประกอบอาชีพเนี่ยนอกเหนือจากตัวเองได้ประโยชน์แล้วเนี่ยยังเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ แล้วก็ยังมีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยสองนะคะให้มีโอกาสในการหาความรู้เพิ่มเติมหล่อเลี้ยงชีวิตในการทำงาน และก็ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างดีและมีความสุขสามค่ะโอกาสในการสร้างชื่อเสียงลูกดังนั้นวันนี้ครูรักลองถามอีกครั้งหนึ่งนะคะขออนุญาตลองยกตัวอย่าง วิธีการครูรักยกตัวอย่างเนี่ยอยากให้ทุกคนคิดตามกันไปด้วยว่าแล้วมันมีความสำคัญอย่างไรต่อตัวเองสังคมชุมชนแล้วก็ประเทศชาติ อาชีพซ่อมบำรุงอ่าใช้คำนี้แล้วกันช่างประจำบ้าน โหน น้ำไม่ไหล ไฟ ดับคำตอบไม่มีช่างได้ไหมคะ ได้สิครูได้จริงเธอก็อยู่ไปเลยมืดๆเธอก็อยู่ไปเลยกับน้ำท่อแตกส้วมตันนะโลกดังนั้นหน้าที่ของเขาก็คืออะไรคะ ดูแลรักษาซ่อมบำรุงสำคัญมากๆเลยทำให้อำนวยความสะดวกในบ้านอำนวยความสะดวกต่อชุมชนและสุดท้ายก็สามารถดำรงชีวิตได้สะดวกสบายคนเราหากไม่สะดวกไม่สบายก็จะทำหน้าที่ของตัวเองได้ไม่สมบูรณ์เช่นเดียวกันจริงไหมคะจริงจริงไหมคะจริงคุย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 กับใครแม่ซื้อเข้าใจไหมลูกครูครูคนเดียว ครูรักถามเลยถ้าไม่มีช่างประจำบ้าน มีข้อเสียตรงไหนตอบเลยลูกข้อเสียคือเปลืองค่าใช้จ่าย ถูกไหมลูกยกหูทีนึงก็วุ่นวายและความรู้ก็ไม่มีอาจจะโดนอะไรอีกลูกโดนหลอกโดนหลอกคืออะไรหนูถามจริงๆสมมุติเขาบอกว่าวาล์วตรงเนี้ยเสียค่ะนึกออกไหมคะท่อตันไส้กรองแตกอย่างเงี้ยค่ะแต่เรื่องจริงๆเป็นไงคะแค่บิดไม่แน่นนิดเดียว แต่เราไม่รู้ไงดังนั้นก็เลยเป็นความจำเป็นในการประกอบอาชีพที่จะต้องมีความรู้เท่าทันในเรื่องนั้นด้วยวันนี้อาชีพมีมากกว่าหนึ่งอาชีพคราวนี้ครูรักจะแบ่งหมวดหมู่ให้นักเรียนทราบนะทุกท่านทราบเลยด้านแรกค่ะด้านการเกษตรประชากรส่วนใหญ่ทำอาชีพนี้เพราะพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศไทยเนี่ยทางด้านการเกษตรสองค่ะอุตสาหกรรม โดดเด่นภูมิภาคไหนทุกภูมิภาคแต่ถ้าลองหลับตาแล้วลองนึกเลยนะโลกเอ่อเช่นภาคตะวันออกเห็นไหมโลกทำไมเอ่ยเพราะว่าติดชายทะเลสามารถมีการเดินเรือใช่ไหมโลกในการทำขนส่งภาษาวิชาการเนาะหรือเองเรียกว่าโลจิสติกอีกด้วย อุตสาหกรรมต่อไปด้านอะไรโลกพาณิชยกรรมพาณิชยกรรมพาณิชย์คืออะไรค้าขายดังนั้นการค้าขายนี่มีหลายระดับมากเลยระดับเล็กระดับกลางระดับใหญ่ใช่ไหมโลกตัวต่อมาคือความคิดสร้างสรรค์อาชีพทางด้านความคิดสร้างสรรค์ความคิดสร้างสรรค์เช่นอะไรบ้างใครตอบได้เลิศนายคิดตึมเด้อเดิมเด้อเดิมอ่ะคิดเธอตอบเธอตอบฉันให้คำตอบเธอเลยไทยแลนด์อีกเช่นเดียวกันค่ะชนะที่อื่นในโลกเลยเขาเรียกว่างานหัตถศิลป์หัตถศิลป์ ผ้ามือลูกศิลป์คือศิลปะศิลปะโดยการใช้มือเช่นการทอ ผ้า ใช่ไหมลูกเธอเลิศเธอแน่จริงๆแล้วเดี๋ยวนี้ก็มีการต่อยอดทางอุตสาหกรรมเยอะมากๆนะโลกตัวเรามาค่ะเขาเรียกว่าอะไรโลกอาชีพเฉพาะทางเช่นการขายบริการในการนวดเลยนะลูกนะบางทีเราเมื่อยเราไม่ได้มีอะไรให้เขาหรอกแต่สิ่งที่เรามีก็คืออะไรโลกความพึงพอใจหลังนวดจบเคยไปนวดไหมใครเคยไปนวดยกมือ บางคนยกกับใครหนูตกใจหนูทำตามครูใช่ไหมลูกหนูเรียนรู้อยู่กับครูไงถ้าเธอทำตามไปแล้วเธอเรียนรู้อยู่กับครูใช่เลยการนวดลูกอาชีพเฉพาะทางแล้วก็เป็นอาชีพพื้นถิ่นอีกด้วยนะคะเราจะมาดูกันนะลูกว่าในแต่ละอาชีพเนี่ยเลิศอย่างไรอาชีพด้านแรกหรือด้านการเกษตรเป็นอาชีพเกี่ยวกับพืชผลทางการเกษตรเป็นเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์ประมงแปรรูปทางการเกษตรทำให้ผู้ใช้หรือว่าผู้รับสินค้าเนี่ยพึงพอใจในสินค้าของเราต่อไปนะคะตัวอย่างทางการเกษตรมีเยอะมากๆเลยเช่นปลูกข้าวปลูกผักเลี้ยงสัตว์นะลูก ทำสวนผลไม้ทำการประมงปลูกดอกไม้ ด้านต่อไปด้านอุตสาหกรรมง่ายๆเลยหนู อุตสาหกรรมเนี่ยนะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงแล้วก็แปรรูปนะแล้วก็มีการต่อยอดแอบเล่าสมัยก่อนนะเราอะใช้แรงงานอะไรลูกแรงงานคนพอแรงงานคนปุ๊บประชากรขยายตัวมากยิ่งขึ้นปุ๊บทำไม มีความต้องการในสินค้าและบริการมากขึ้นยุคแรกสินค้าก่อนแล้วทำยังไงอะลูกก็เลยมีการสร้างเครื่องจักรแล้วก็มีการผลิตของออกมาเป็นแบบมากๆใช่ไหมพวกเป็นล็อตแล้วก็เอามาใช้ตัวอย่างเช่นเสื้ออย่างเงี้ยสมัยก่อนผลิตเสื้อเขาเรียกว่าอะไรโรงงานกาเมนต์นะลูกนะผลิตเสื้อทีละเยอะๆหลายๆตัวต้นทุนก็จะถูกลงแต่คำตอบก็คือตอบสนองความต้องการเพราะว่าประชากรหรือคนเนี่ยมีมากเหลือเกินโอไหมโอ้วันนี้คุณรักอยากจะมาบอกว่าแบ่งประเภทตามขนาดให้นักเรียนลองฟังดูแล้วกันนะลูกขนาดอุตสาหกรรมเนี่ยหนึ่งเลยลูกอุตสาหกรรมแบบครัวเรือนครัวเรือนเป็นแบบไหนแรงงานก็ใช้กันในครอบครัวพ่อแม่ลูกลุงป้าน้าอาใช้คนในครอบครัวเป็นหลักเลยสองเลย ธุรกิจขนาดเล็กขนาดเล็กในที่นี้เราจะได้ยินเยอะๆเลยบ่อยๆเลยครับว่า เอส เอ็ม อี small ใช่ไหมลูกขนาดกำลังคนสมมุติคนก่อนนะก็จะอยู่ที่ประมาณแบบน่าจะประมาณสักไม่เกินห้าสิบคนเงินลงทุนเนาะก็จะอยู่ที่ประมาณไม่เกินยี่สิบล้านอุ้ยเล็กแล้วเหรอคะเล็กลูกยังเล็กอยู่ยังเล็กอยู่แต่ธุรกิจเนี้ยกำลังจะเจริญก้าวหน้าและเติบโตข้อดีคืออะไรคะขับเคลื่อนได้ง่ายเพราะประชากรไม่เยอะแต่มีข้อควรระวังอย่างหนึ่งคืออะไรลูกระบบเนี่ยอาจจะแบบว่ายังไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่ ใช้ได้ส่วนที่สามค่ะเขาเรียกว่าอุตสาหกรรมขนาดกลางนะลูกนะขนาดนี้มีความหมายว่าประมาณห้าสิบคนไม่เกินสองร้อยคนนี่กลางนะอันนี้เรียกว่ากลางนะลูกเงินลงทุนนะยี่สิบถึงสองร้อยล้านโอ้โห รวยแล้วก็ครูรวยแล้วแต่มีคนรวยอีกมีคนรวยอีกเขาเรียกว่าอะไรคะอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ เน่มากๆเลยสองร้อยคนขึ้นไปฮะเห็นไหมลูกหนุ่มสาวโรงงานพี่ๆหนุ่มสาวโรงงานที่น่ารักทั้งหลายเนี่ยเราอยู่ในธุรกิจแบบนี้เราต้องรู้ไว้เราต้อง proud to present เลยว่าเราอยู่ในธุรกิจขนาดอะไรคะใหญ่ยิ่งเหลือเกินสุดท้ายตรงนี้ข้อดีคือกระบวนการผลิตที่แน่นอนมีระบบในการบริหารจัดการคนอย่างถูกต้องแล้วก็ชัดเจน เยี่ยมโอเคไหมคะยิ่งอุตสาหกรรมมีขนาดใหญ่มากเท่าไหร่ข้อดีคือรายได้จะมากแต่ข้อควรระวังก็คืออะไรลูกเรื่องมลพิษนั่นเองนะคะตัวต่อมาค่ะคือด้านพาณิชย์ด้านพาณิชย์เนี่ยมีการแลกเปลี่ยนสินค้าคำนี้ต้องมีความเกี่ยวข้องกับคำว่าตลาดโอเคไหมลูกตลาดคืออะไรจุดในการแลกเปลี่ยนแล้วพาณิชย์เนี่ยคุณรักแอบบอกแบบนี้เพิ่มเติมเนาะว่าเราก็จะมีรูปแบบหลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่ถ้าขนาดเล็กแปลว่าลงทุนคนคนเดียวลูกจบเลยกินเรียบแต่ว่าไม่ได้มากขนาดนั้นหรอกเพราะบางทีเป็นธุรกิจครอบครัวสองลูกเขาเรียกว่าขนาดกลางมีผู้ร่วมลงทุนลูกแล้วก็มีการจัดทำระบบบัญชีโอเคไหมลูกแล้วต่อมาคือขนาดใหญ่มีการร่วมหุ้นมีแบ่งฝักแบ่งฝ่ายชัดเจนฝ่ายอะไรฝ่ายจัดซื้อฝ่ายขายฝ่ายตรวจสอบบัญชีการควบคุมสินค้าดูแลระบบมาตรฐาน นะโอเคไหมลูกอันนี้ถ้าเราเข้าใจปุ๊บก็จะทำให้เรามี benefit หรือผลกำไรอ่ะที่แตกต่างกันไปได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะตัวเรามาค่ะด้านอะไรด้านความคิดสร้างสรรค์ด้านความคิดสร้างสรรค์ครูชอบเรื่องนี้มากเหลือเกินเพราะครูเป็นคนไทยความคิดสร้างสรรค์ด้านนี้ใช้ได้สาเหตุเพราะว่าเป็นความรู้ที่ผูกโยงกับความคิดสร้างสรรค์ในการดำรงชีวิตของคนในชุมชนแล้วก็พื้นถิ่นแล้วถ้าว้าวเลยเราเอาเทคโนโลยีมาจับเอาเทคโนโลยีมาจับกับความรู้หรือความรู้พื้นถิ่นของเรานะจะทำให้มันไปได้ไกลตัวอย่างเช่นเช่นไหนเมื่อกี้ที่ครูพูดไปนะคะ การทอผ้าโดดเด่นในไทยมากโดดเด่นในไทยมากช่างทอผ้ามีทุกทั่วภูมิภาคต่างๆโหนทอผ้านะ ปั๊บนี่เขาเรียกว่ากี่แน่กี่เอ๊บนะมีเส้นดะเส้นพุ่งเส้นยืนอย่างเงี้ยลูกคำตอบเป็นภูมิปัญญาจากรุ่นสู่รุ่นโหน วันนี้เทคโนโลยีจะก้าวล้ำไปแค่ไหนแต่งานหัตถศิลป์ก็ยังมีคุณค่ามากเท่านั้นลดจริงๆนะคะ อาชีพเฉพาะอาชีพเฉพาะอาชีพเนี้ยเป็นการเฉพาะเจาะจง ประสานความรู้ในสาขาต่างๆยกระดับคุณภาพสินค้าแล้วงานบริการให้มันสูงขึ้นไปตอบสนองความต้องการของใครคะผู้บริโภค เช่นธุรกิจการท่องเที่ยวคุณรักถามจริงต่างชาติจะมาอธิบายพื้นที่หรือภูมิลักษณะของการท่องเที่ยวไทยได้ไหมคำตอบคือได้แต่อาจจะไม่ลึกซึ้งเท่าเราใช่ไหมคะดังนั้นเรามีความเฉพาะมากยิ่งขึ้นการนวดค่ะเป็นศาสตร์แพทย์แผนไทยของไทยนั่นเองโอเคไหมคะก็จะมีความแตกต่างเพราะเราใช้หลายอย่างประกอบกันหนึ่งความรู้ในการนวดสองต้องรู้เรื่องของกายภาพสามต้องใช้สมุนไพรให้เป็นสี่กลิ่นบรรยากาศโอ้หลายศาสตร์ไหมหลายศาสตร์เฉพาะเจาะจงเลิศไหมเลิศใครทำได้ก็จะมีความ different หรือแตกต่างคำตอบมันตอบความพึงพอใจอย่างที่ครูรักบอกไปนั่นเองนะลูกนะ ย้ำความรู้สู่อาชีพ เข้าสู่ช่วงย้ำความรู้สู่อาชีพค่ะช่วงนี้นักเรียนและผู้ฟังทุกท่านคะอย่าลืมนะคะความรู้เป็นเรื่องที่สำคัญทักษะต้องประกอบเกิดจากการฝึกฝนอยู่บ่อยๆค่ะและสุดท้ายทัศนคติที่ดีในการดำรงชีวิตทำอาชีพอะไรก็ได้ค่ะให้เห็นถึงคุณค่าและการบริหารจัดการตัวเองโดยนึกถึงผู้อื่นเสมอดำรงชีวิตได้ดีแล้วอย่าลืมว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมแสดงว่าถ้าเราทำตัวให้มีประโยชน์เห็นคุณค่าของคนตรงหน้าเสมอคุณจะทำอาชีพนั้นได้อย่างดีแล้วก็มีความสุขแน่นอนค่ะ พบกันใหม่นะคะในโอกาสถัดไปและทุกท่านสามารถรับชมรายการได้ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ ETV และทุกช่องทางของเรานั่นเองนะคะพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้คุณรักขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ บาย เราจะมาพูดกันในเรื่องของการมองเห็นช่องทางการประกอบอาชีพในอนาคตของพวกเราค่ะหลายคนมองเห็นหรือเปล่านะนักวาดภาพการ์ตูนด้วยอ้าวมาเลยนักวาดภาพการ์ตูนหนูคิดว่าต้องใช้ทักษะอะไรบ้างถึงจะเป็นนักวาดภาพการ์ตูนได้แบบไม่ฝืนไม่ฝืนลูก